มองไปทางใดก็มีแต่คนดำนา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน จั่งว่าล่ะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดำไฮ่ดำนา เดือนมิถุนาตลอดทั้งเดือนก็เป็นช่วงดำนาของคนญี่ปุ่น เดือนมิถุนายนก็อยู่ในช่วงของฤดูฝน ฤดูฝนของญี่ปุ่นมีแค่เดือนเดียวเด้อจ้า ก็คือเดือนนี้เท่านั้น ฝนก็จะตกมามื้อเว้นมื้อเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ในทุกๆเช้าแก้มบุ๋มไปเฮ็ดงานก็จะปั่นจักรยานลัดท่งลัดท่ามาทางพี้ล่ะจ้า อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้อง เหลียวมองไปทางใดก็มีแต่ท่งไฮ่ท่งนาสุดลูกหูลูกตาเลย อากาศยามมื้อเช้าสดชื่นแจ่มใสดีขนาดจ้า น้ำก็ขาวเต็มไฮ่นาเลยจ้า ไฮ่นาข้างหลังที่เห็นขาวๆนั่นเพิ่นดำเสร็จแล้วเด้อจ้า ไฮ่นาแปลงต่อมานี่ยังบ่ได้ดำเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นก็เตรียมแปลงไว้สำหรับดำเรียบร้อยแล้ว เหลียวมาทางซ้ายมือทางนี้ก็กำลังดำเด้อจ้าพ่อพี่น้อง นี่เพิ่นก็ดำไปพู้น น้ำขาวพาบพาบพี่น้องเอ้ย เป็นตาฮวกหลายคักจ้า ส่วนเจ้านี่ก็ดำนาไวคัก เพราะว่าเครื่องดำนาเพิ่นคันใหญ่กว่าหมู่ ครอบครัวนี่ก็มาซอยกันอยู่สามคน นี่ก็เป็นต้นกล้าที่เพาะใส่กระจาดไว้ครบเดือนหนึ่งพอดี พ่อลุงเพิ่นก็ยกถาดกล้ามาใส่รถจั่งซี้ล่ะจ้า ใส่ทางหน้าข้างละสามชั้น ส่วนที่เห็นดำๆอยู่นี่ก็เป็นกระจาดถาดใส่กล้า ถาดนี่ก็เอากล้าออกหมดแล้ว เก็บไว้ใช้ในปีต่อไปจ้า รถดำนาคันนี้ก็ดำได้ทีละห้าแถวเด้อจ้าพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นรถดำนาขนาดกลาง สุดยอดเทคโนโลยีอีหลีจ้า มื้อนี้พ่อลุงเพิ่นก็มาดำผู้เดียว ถึงจะดำผู้เดียวก็บ่ได้ลำบากอีหยังจ้า เพราะว่าก็มีโตซอยนี่นี่เอง จริงๆแล้วส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นดำนาด้วยเครื่องดำนา ส่วนใหญ่ก็จะซอยกัน 2 ถึง 3 คน คนหนึ่งขับ คนหนึ่งเตรียมกล้าใส่รถ แล้วก็คนหนึ่งก็คอยขนกล้าจ้า แต่ว่าก็สามารถดำคนเดียวเองได้ เพราะว่ามีเครื่องดำนาสุดเจ๋งนี่เองจ้า เฮ็ดคนเดียวได้หายห่วงจ้า ท่งไฮ่ท่งนากว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาที่เห็นทั้งหมดนี้ เพิ่นก็มีเจ้าของนาหลายเจ้าเด้อจ้า ส่วนแก้มบุ๋มเองก็บ่แม่นเจ้าของนาเด้อ เป็นเพียงแค่คนต่างชาติมาขอเพิ่นถ่ายรูป มาขอเพิ่นถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้ถ่าสู่พี่สู่น้องเบิ่งซื่อๆจ้า นี่ก็เป็นท่อส่งน้ำระหว่างที่ดำนาเพิ่นก็สิปล่อยน้ำลงไฮ่นาจั่งซี้ล่ะจ้า เบิ่งเครื่องจักรดำนาแล้ว บัดทีนี้ก็มาเบิ่งคนดำนาจ้าพ่อพี่น้อง นี่ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวในวันหยุดของคนญี่ปุ่น กิจกรรมแบบนี้บ่ได้หาเบิ่งได้ง่ายๆเด้อจ้า นานๆทีจะมีครั้ง กิจกรรมนี้เน้นปลูกฝังให้เด็กน้อยฮู้จักการดำนา เป็นกิจกรรมการดำนาที่ซอยกันดำนา ผู้ปกครองก็ดำไปนำ แล้วก็สอนลูกเจ้าของไปในโต โดยการทำพร้อมๆกัน ทำร่วมกัน แล้วการสอนก็จะง่ายขึ้น ราบรื่นขึ้น แล้วก็เด็กน้อยก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นจ้า เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ปลูกฝังให้ลูกหลานได้ฮู้จักการดำไฮ่ดำนา ได้ฮู้จักคุณค่าของข้าว เป็นกิจกรรมที่น่ารักและน่าประทับใจที่สุดเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณนี้เด้อจ้า ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย